เศรษฐีหน้าใหม่ครับโอ้โหถูกรางวัลที่1
ค่ะ
12 ล้านรวยไปแบบเห็นๆเลยครับ
12 ล้านมาแล้วครับ12 ล้านมาแล้ว12 ล้านตาเอกรวยแล้วเป็นเศรษฐีแล้ว
กอดลูกเลยอ่ะ
ดีใจแทนพี่วินด้วยโอ้โหนี่
โอ้
นี่ยกมือทุ่มหัวเลย
โอ้ สุดยอดพี่
12 ล้าน
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
ดลบันดาลให้ใบนี้เนี่ยถูกรางวัลที่1ครับ
ถูกไปแล้ว
375805นะครับ
ครับ
โอ้โหเฮกันลั่นเลยทีเดียวแล้วก็ลงไปคุกเข่ากอดลูกสาวเลยลูกสาวสุดรักเลยเพราะอะไรครับตอนนี้เหลืออยู่แค่2คนเท่านั้น
อืม
โอ
อ
คุณแม่
้
ืม
เนี่ยหรือว่าภรรยาเพิ่งจะเสียไปสัปดาห์เดียว
โอ
อ๋อเหรอฮะ
้
แล้วก็เนี่ยมาให้โชคให้ลาภแบบนี้นะครับคุณเอกครับเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับที่ตลาดย่านกิ่งแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับถูกรางวัลที่1งวดนี้ครับ1
ค่ะ
ธันวาคม 2565 ดีใจกันทั้งตลาดเลยนะครับเมื่อวานนี้ ตอนนี้เจ้าตัวบอกว่าไม่พร้อมจะให้ข้อมูลนะครับแต่บอกว่าตอนซื้อเลขเนี่ยซื้อ50 หรือ
ค่ะ
อืม ครับ
05เพราะเลขนี้คือเป็นเลขของอายุภรรยาที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ก็เลยตามหา5005นี่แหละส่วนเงินที่ได้12 ล้านนะครับงานนี้ฮะ12 ล้านจะเอาไปใช้หนี้เอาไปทำบุญให้กับภรรยารวมถึงจะดูแลลูกสาวคนเดียวสุดรักคนนี้เป็นอย่างดีครับส่วนวินจะขี่ต่อไหมพี่เอกจะขี่ต่อวินจะขี่วินต่อไหม
อืม ครับ
พี่เอกบอกว่า ยังไม่คิดตอนนี้
อืม
ขอไปรวบรวมสติก่อนเพราะว่าเงินทองมันล้นหลามมาแบบนี้ตั้งตัวก่อน
ครับ นี่ก็บอกยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูล เดี๋ยวขอแบบ
เพราะมันยังไม่ได้วางแผนไว้ไง
ขอวางแผนก่อน
พี่เอกตอนแรกเนี่ยพี่เอกเขาบอกว่า นึกว่าถูกเลขท้าย2ตัว
เอาคิดว่าถูกแค่นั้น
05พอมาตรวจตัวหน้าโอ้ย
โอ้รางวัลที่หนึ่ง
12 ล้าน ตื่นเต้นตื่นเต้น